สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายนะครับ ถนนพระรามสองนะครับหน้าบิ๊กซีโลตัสนี่แหละ ให้ดูไว้นะครับบรรยากาศยามบ่าย ของถนนพระรามสองนะครับ รถก็เยอะนะครับช่วงนี้คนก็เลิกงานกัน อีกไม่นานนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็จะเปลี่ยน เพราะว่าจะมีทางยกระดับขึ้นตรงกลางนะครับ จะมองไม่โล่งไม่กว้างเหมือนแบบนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็มายืนถ่ายบนสะพานลอย ครับนี่มีรถสองแถวนะครับรถรับจ้างรถ สี่ล้อเล็กแท็กซี่นี่ครับมาจอด รับผู้โดยสารนะครับหน้าบิ๊กซี เขามีตลาดนะครับตลาดนัด ตอนเย็นนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับถนนพระรามสองนะครับผมอยู่ทางฝั่งขาเข้านะครับ ทางนู้นนะครับเป็นฝั่งขาออก อยู่ฝั่งบิ๊กซีนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเขา เข้ามาที่อู่ของเขานะครับ ในซอยหกสิบสองนะครับ พระรามสอง หกสิบสองนะครับเป็นอู่รถเมล์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ วิ่งพระรามสองไปเดอะมอลล์บางแคนะครับ เดอะมอลล์ท่าพระอย่างเงี้ยครับ ก็นำมาฝากกันนะครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลจริงๆอยู่แถวๆบ้านนะครับพระรามสอง ให้ดูบรรยากาศยามบ่ายนะครับ นี่ ทางเท้านะครับทำใหม่ ปูกระเบื้องใหม่เลยนะครับตรงนี้ ก็เป็นตลาดนะครับฝั่งบิ๊กซีนะครับ ของนี่ขายดีนะครับคนเยอะเลยนะครับ เป็นบ่ายวันจันทร์นะครับ ข้างในก็มีตลาดนะครับขายกับข้าวขายเสื้อผ้าของกินกัน ก็นำมาฝากกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆวันนี้อีกไม่นานบรรยากาศแบบนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะมีทางยกระดับขึ้นตรงกลางแล้วนะครับ นำมาฝากกันวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กับช่อง Bao rin สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ